สวัสดีครับ ผมโรจน์จาก Mirage ครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านนะครับ ไปชม ระบบ interface Android นะครับในรถ Ford นะครับ Everest Sync 3 ตัวล่าสุดนะครับ รวมถึงไปฟังเสียงเพลงด้วยนะครับในรถคันนี้ครับ เพราะคันนี้ได้ติดชุดลำโพงอัปเกรดนะครับ เสียงดีขึ้นเยอะมากครับ เดี๋ยวเข้าไปลองฟังกันดู ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในรถ Ford Everest Sync 3 ตัวล่าสุดนี้นะครับ คันนี้ก็ติดระบบ Android Interface ครับ แล้วก็ติดลำโพงครับ ตรงรุ่นนะครับ ใส่ในรถ Ford นะครับ คือเปลี่ยนแทนช่องเดิมได้เลยครับ ที่ผมมารีวิวตอนนี้ก็คือที่น่าสนใจคือระบบเสียงครับ เดี๋ยวผมอยากให้มาฟังดูครับ คันนี้ได้เปลี่ยนลำโพงนะครับ ฟลักนะครับของเยอรมันครับ เปลี่ยนแทนลำโพงหน้าหลังครับ เข้าช่องเดิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเพลงกันดูครับ
หากเธอ
นี่ครับ ผมพบว่าพอเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ย เลเสียงต่างๆดีขึ้นเยอะมากครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วรถฟอร์ดรุ่นนี้นะครับ วิทยุให้มาใช้ได้แล้วครับ เพียงแต่ว่าลำโพงให้มาเนี่ยธรรมดามากไปนิดหนึ่ง นะครับ ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนลำโพงครับพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยดูนะครับ ฟังดู
ฝอยฝนโปรยโปรยย้อยย้อยชายคาฟ้าฟ้าไกลไกล ใสใสชวนมองลมพัดช่ำช่ำชื้นชื้นละอองคงเป็นเพราะลมหอบฝนมา เขียวเขียวทิวยาวมะพร้าวทิวทิว ลมไหวใบปลิวทิวพร้าวเอ็นพาซับแสงแดดอ่อนก่อนฝนจะมาบ่ายวันนี้หนาวน่ามอง เมฆคลึ้มมาเสียงลั่นฟ้าดังเสียงกลอง
ต้องบอกว่าเสียงนักร้องเนี่ย ใสนะครับ แล้วก็
ลั่นดังฟังูรักสาบ
ล กคอหรือว่าลูกอารมณ์เนี่ย
ทำนองหยาดฝน
ดีขึ้นเยอะเลยครับ ฟังแล้วเสียงหวานครับนักร้องคนนี้
ลอยหล่นลงทั่วพื้นดิน ฝอยฝนซาซา
ทีนี้ไปลองด
ละอองฝนูซา
แนวเบสนะครับ แนวที่เป็นชิ้นดนตรีเยอะๆนะครับ อันนี้ผมฟังชอบมากครับ ผมเปิดดังนะครับ ฟังเสียงกลองครับ ลงได้ลึกครับ กลองสแนร์ นะครับ เสียงฉาบนะครับ นะฟังดูครับ เสียงหนังกลองกระเพื่อมครับ สถานอยู่ด้านหลังของพวงมาลัยนี่ได้ยินชัดเจนมากเลยครับ ดูครับ เป็นไงบ้างครับ ต้องบอกว่าเปลี่ยนลำโพงแค่นี้ครับคู่หน้าคู่หลังนะครับแล้วก็แดมประตูหน่อยครับ ผมบอกว่าคุ้มค่ามาเสียงเหมือนกับติดลำโพงชุดเครื่องเสียงเนี่ยหลักแสนเลยครับ ดูครับ เดี๋ยวลองอีกฟังอีกสักเพลงนะครับ เพลงนี้ครับ
那晚风吹来清凉，那月已提起歌唱，月下的花儿都入梦之，有那夜来香，
ต้องบอกว่าเสียงนักร้องเพราะทีเดียวครับแล้วก็ลำโพง Flux ครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับ
吐露着芬芳。
match กับรถรุ่นนี้มากๆครับ Ford Everest ครับ
我爱那夜色茫茫，
ติดไปหลายคันแล้วครับ ดูครับ
还爱那夜莺齐唱，还有那花儿一般的，闻着夜来香，闻着夜来香，
ผมจะแกะให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เปลี่ยน tweeter Flux ครับ
夜来香，
เห็นไหมครับ
我为你歌唱，
ใส่กลับครับ
夜来香，我为你思量。伊巴拉西巴里巴风，我为
โอเค นี่คือระบบเสียงครับ
你歌
ก็ขอรีวิวระบบ
唱，
Android อีกนิดนึงครับ
我为你思量。
คันนี้ครับ กดปุ่มที่พวงมาลัยครับ ก็เปลี่ยนเป็น Android ได้เลยครับ
清凉，
กดอีกทีครับก็เป็นทีวีดิจิตอลครับเห็นไหมครับ
那月夜提起歌唱，
นี้มาดูที่ Android ครับ
还有那花儿一般的。
ก็ไปเร็วๆนะครับ Android ครับ ก็ ลอง YouTube ครับ นะครับ เหมือนกันครับ search หาหนังได้เลยครับ The Masked Singer เห็นไหมครับ มาเลยครับ The Masked Singer ครับ ดูได้เลยครับ เห็นไหมครับ นะครับ ก็จาก ตัวนี้นะครับ จาก YouTube แล้วครับ ก็จุกได้ครับ Google Map ได้นะครับ หมดครับ คือลูกเล่น เหมือนกับ Android ที่เราติดกันอยู่เยอะนะครับ ก็เป็นลูกเล่นที่ตอบโจทย์ทุกท่านมากครับ สั่งงานด้วยเสียงครับ Mirage Audio เห็นไหมครับ Mirage มาเลยครับ นะครับ ใช้งานง่ายมากๆครับ ก็ต้องบอกว่าท่านที่สนใจนะครับ ระบบ Android นะครับ interface ครับ รวมถึงระบบอัปเกรดเสียงนะครับ โดยเฉพาะเสียงเนี่ยในรถ Ford Everest นะครับ ท่านอยากจะใช้ รถนะครับ ฟังเพลงเพราะๆอย่างมีความสุขครับ รวมถึงดูหนังออนไลน์ครับนำทาง ง่ายๆครับด้วย Google Map นะครับ ไม่ต้องมานั่งดูจากมือถือนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับที่ Mirage Audio ครับ หรือโทรมาที่เบอร์นะครับ 0818131415 ครับ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ